เด้ เกลียดเขาอย่าแค่เด้ว่ะ ไปก็ได้ ไอ้ อยากพ่อ เฮ้ย บ่นะบ่พ่อขวดหรอกครับ
หันมาที่ผีนั่นที่ล่ะ
บ่มีหรอกขวดนั่น จักบาทสักบ่ล่ะขวดโอ้ย้
โอ
อามจะฟ้องก่อน
โอ้ ป้าตัว โอ้ ไอ้โก้มาข้ามกับเป็น
นั่นนะ
ว่า
อืมเอาบ่อยู่แล้วได้บาดนี้
ได้ลัง
เอาได้เนาะ
ลังไง โอ้พี่เบิร์ดไลน์ขวดเว้ย
ไล่ขวดเติบแล้วนี่ โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ผมศักรินทร์คนโกคือเก่าแล้วครับ เป็นจังไหนนี่พี่กินแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเถอะ
บ่ได้กิน
อ่า
นี่นี่นี่หลักฐานนี่
ไอ้ขั้นแขวซื้อ
นี่นี่หลักฐานหนึ่งขวดนี่
เออ
นี่
ใส่
นี่
เอาไปขวดขึ้น
นี่เขาไม่ได้จ่ายนะเนี่ย
เออ
เออหลักฐานนี่
บ่
โอ้ผ้าเงาค้ามเลยว่ะนี่
โอ้โห ป้าเงาคามขย้อนตีเงาคาม
ว่าอีหยังก่อเสียงดังๆอยากใส่ก็ไผก่ออีหยังมันนี่
ให้ไกล
โอ้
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 ปาด ใครก็ได้
มันใจอะมันใจ
เอา เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่บ่นี่
ไป
นี่นี่
ไป
นี่แล้ว
นั่น
เออ
มาตะดึก
โอ
เฮ้ย
้
มาแต่เด็กโอ้
เอาดีล่ะ
ปาดตัว
เจ๊ลองมือ โอ้ มือเกือบหัก
โอ้
เอ้า โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มาตะดึก้
โอ ใส่ใส่มึงถอดรองเท้าเตะดีๆมึงอ่ะนั่นเป็นแนวไหน
โอ้ย ถอดเกือบเนาะ
อืม
ย่านเกือบปิว
เอ้า
โอ้
อืม
ปาด ไปสูแล้วได้บ่
อู้
โอ้
อู้
โอ้
อู้สอกไป
โอ้
ขวา อือ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ มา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 
เราคือเป็นคนนั้นนะ
ว่า
โอ้
อะไรเนี่ย
เอาไหม โอ้
โอ้
โอ้แบบแห้งเลย
ปาด โอ้
เน้น
เอาเอา
นอน
แน่นแน่นแน่น
ใส่ละ เมืองเมืองนี่
กูเมื่อยแล้ว
สู้เราได้อยู่บ่ที่สู้เราได้อยู่บ่
ปาด มึงจะจากการมาเตะกูติดบานเดียวเขาสิมาสนุก
เอาลองมึงลองมึงล้างล้าง
เฮ้ย
ล้างล้างมึง
ลองเบิ่งไง
โอ้ยซ้ำนี่
เออ
โอ้
เอ
โอ้ยแค่เดียวเนี่ยแค่เดียวอยู่เนี่ย
อ เออ
โอ้ ยสู้แล้วมาได้เอ้า
โอ้ยโอ้
ปาด
อืม
โอ้
มันใส่วะ
โอ้แขนไกลบาดเลย
เอาที่ได้ สอบเกือบแตก
โอ้ แขนไกลบาดเลย
ตายแล้วบันไฟ
งาขามแข็ง
โทษครับโทษโทษ
โอ้ ไม่ธรรมดา
กล้าใจบ่นอน
มึงกี่ผูกใคร โอ้เจ้าไปเรียนวิชาแต่ไหนมา
บ่ได้เรียนมาครับ
แต่ไออันเห็นเฒ่าแม่แล้วบอกว่าแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเจ้าไปหาเลาะสกมวยนำงานวัดว่าซั่น
แม่นครับ
แต่กี้เจ้าได้ซื้อสายยาอีหยัง ซื้อนักมวยไหม
โอ้ยซื้อนักมวยบ่เออ
เออ
เพราะว่า
โอ้
กิน
เพราะว่า
กินกาแฟไฟ
สังกัดค่ายบ่มีครับ
อืม
เฮ้ย
แล้วแต่ว่า ใครเอ่อซื้อตัวผมไปส่ง
โอ้แต่สมัยตะกี้
เออเขาก็ต้องตั้ง
เดินสาย
เอ่อตาม
มวยเดินสาย
แม่น
โอ้
เขาเอิ้นว่ามวยปลาม่อน
ปามอน
แม่น บ่มีสังกัด
อืม
ใคร ให้ผมไปส่ง
อืม
เอ่อก็คือว่า ผู้นั้นเขาต้องตั้งชื่อให้ผม
อ่า
อ่า
เขาให้หยังเขาให้จักบาทค่าสุก
ค่าชกบ่ครับ
กาแฟไฟขวดหน่อยนึง
บ่ครับ มันน้อยโพด
ว่าหยัง ว่าหยัง
บ่ถึง
โอ้
ว่าหยัง
สิ่งที่เขาให้บ่
อ่า
คือกับปั่นกับสันแข็ง
โอ้ตบตบตบ
เอาละวันเอาเด้อ
ผมก็เลยเป็นมาเลยเออ
อ่ะโจ๊กเขาดีๆ อืม
โอเค
อ่ะพี่น้องมาเมือง ไปสีแห้งกว่ากัน
ตายสู้แล้วได้ตัวนี้แม้แต่ละเตะจนว่าอันนี้เด้
เอาล่ะตกมือเปล่าบางหันมันเจ็บ
อืม
ต้องมัดใส่น่วม
สะไพแพ้จับโยนลงสาเลี้ยงจระเข้
อื ม
โยนสากิน
ให้แกกินเลยนะ
บ่ได้ ต้องเอาอาวุธมาก่อน
รวมอยู่
คุยกันว่าท่านตกลงอยู่ผู้หนึ่งสีเหลืองว่าสลามผู้หนึ่งสีเหลืองแค่นี้บ่ได้
เออ
ต้องให้อาวุธมา
ผมจะเอามี
สีไฟเสียวไฟล้างตาขึ้น
ผมจะเอามีการโรดอนมาลงได้อยู่บ่
อืม
ฮะ
มีการโรดอน
อันนั้นต้องผ่านผมก่อน
นี่
ต้องคุยกัน
ใส่มาขวาขวาโอ้ขวา
ไว้ถ้าโจกินเนี่ย
ขวา ซ้าย
รุดมือน้ำกินได้
ซ้าย ซ้าย ขวาซ้าย
รุดมือเลยนะติดบ่ได้นี่น่วมออกก่อน
เซ้า ขวาซ้าย สะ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 เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้ โอ้ผมประกาศเลย
อ่ะลองมือกับมัดหน่อยครับขวา วางวางวางขวาขวาขวา
โอ้ย
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวนี้แล้วมันสิพลาดกัน
เออเพื่อจะเฝ้าจะเฝ้าเออมาเนี่ย
ว่าต้องฝ่าปานัน
อ่าขวา ซ้าย เอาซ้ายเออซ้าย
อืม
ขวา
อืม
ขวาซ้าย เออ
อืม
ขวาซ้าย
อืม
ขวาซ้าย เออ มวยมวยมวยนอกครับก็มวยได้ เอามวยนอกก็ได้
มวยฝรั่ง
เอา
ก็คือว่า
นี่
เออเอาละ
อัน
อ่า
นี่
ผมต้องขึ้นตีให้ไฟ
นี่ ยาน
ซ้าย
บ่นี่ครับ
บ่เนี่ยเขาแนมนานเขาแนมนานอ่ะนี่เขาเตะโซ่เนี่ยนี่
อ่า อ่า
นี่ ยานบ่
ผมผมผมต้องขึ้นตีให้ไฟบ่นี่ครับ
เอา
เอาแล้วนี่
โอ้
เว้ย
บ้า
โอ้
เว้ยเว้ย
โอ้ไม่ธรรมดาพี่น้อง
เตะโซ่เลยเนี่ย
ว้าว เห็นแนวดีว่าแม่นกินแต่เหล่านะครับพี่นั่นแน่นั่นแน่
นี่
เอาเอาโยกแน่โยกแน่เรียนเอวนะเรียนเอวเรียนเอวเนี่ยแน่
นี่ลูกบัวนี่ลูกบัว
เออเออ
บ่ได้ท่าเต้นมาเมื่อวานนี่
เนี่ย
เออ
อ่า มาแม่มาแม่อ่าโอ้ตีตีกันไว้เดี๋ยวว่าโอ้โอ้เหยียบไฟเหรอ
เออ กองไฟ โอ้ยมึงเหยียบขี้เท้าไฟเห็นหนังเฮ้ย
โอ้ โอ้เอามามาพี่มาพี่
มาเบิ่งรุ่นรุ่นต่อไปเบิดมือ
อ๋อเห็นจังกว้าง
อืม มาเมืองกำลังไผสิคักก็กันกำลังไผสิคักเอาขวา เออได้ ขวาเออเออได้ขวาสิ
กระเดาอีกแล้วอีก
เออเออของงานจะไว้วันนั้นจะจังหวะแหม
อ้าว
ขวาเออ
หัว
ได้
ใช่
ขวา
หัว
ได้
ใช่
ขวา
หัวใช่หัวใช่
เออ เออเออเออ
หัว
กูว่าแล
เออ้เออเออเออ
ว มึงกำข้อตะขวดเราเนี่ยมาแรงนั่นมึงบ่เฮ็ดหยัง
ไม่
นี่มึงนี่ ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ย
ว้าว
โอ
อืม้โอ้ตกซาตกซาโอ้
โอ้ยตกจาน
จระเข้กิน
ใส่แน่ใส่แน่
ซ้ายซ้าย
ว้าว
อืมเซตัดตัดเลย
ขนาดใส่ไหม
ไอ้ โอ
อาใส่อ้ย่างเงียวเลย
โอ้
โอ้ โอ้
อ๋อ
ขวา ได้ ขวาได้ ขวาได้เจ้าเจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
เอาอย่างนี้นะ
อ่ะ เอา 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 เอาเตะ โอ้
เราจีเบิร์ดแห้งก่อนโซก็แพทริกได้
โอ้พลังไง เอา เอา เอา
อืม
เอา โอ้
นี่
เอ๊ะมึงเข้าด้วย
นี่มวยฝรั่งแล้วไหนใช่ไปนี่
เอาเอา เอา โอ้
อืม
น้ำหนักปล่อยเลย
เตะ ยิก
ร้อยสิบห้า
เฮ้ย
ยิก
ปอนด์เตะ
นี่
อีกหนึ่งทีครับขวาอีกหนึ่งทีขวาอีก
ยิก ยิก เอา
เบิ้ล
เอา
เออ
แต่ยานว่าไอ้ต้อง
เบิ้ล
เฮ้ย
ไอ้ต้อง
ไปไปหาน้ำมาเป่า
แต่ยานว่า
แล้วก็
เบิ่นด้วย
นะพี่น้อง ออกกำลังกายใหญ่ห่างครับ นะ สิต่อยกันบ่อยู่นี่บ่ให้ต่อยได้ เออ
บ่ได้ว่าสิต่อยกัน
ไอ้ต้อยนะไอ้
ว่า
อ่าแค่เฮาซ้อม
ต้อยนะ
ออกกำลังกายเขาออกกำลังกายครับ
กันก่อนออกกำลังกาย และเออไฟต่อไปเฮาอาจจะต่อยกัน
อ่า
ประมาณนั้น
อันนี้ก็
เพราะว่าตอนนี้ซ้อมก่อนครับ
เสียหลัง สอโสรูปนะครับ นี่ก็ยังต้องสอกาแฟไฟนะครับ ค่ายเดียวกันครับ ค่ายกกแต่ อ่าแต่ว่า
ออฟฟี่น้อยสอกกแต้กันแน่
เอ่อออฟฟี่น้อยนะออฟฟี่น้อย สอกกแต้สตูดิโอนะครับบตาฟรีส่งเข้าประกวด อ่ะพี่น้อง เอาคลิปแรงๆนะครับ มาฝากนะครับเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวครับเบาโน่หัวมวนนะครับขอบคุณ กกแต่สตูดิโอครับก็อยู่กันไม่กี่คนนะแต่เราอยู่กันแบบ
แมน
พี่น้องครับ
พี่น้อง อืม
พี่น้องที่ตีกันทุกวัน
อ่ะสำหรับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ออกแรงอย่าห่างพี่น้อง
กำลังกายยามแรงครับ
ออกกำลังกายครับออกกำลังกายต่อกัน อันย่านเฮ็ดบ่เข้าตานะย่านเพิ่นว่าให้โอ้เฮ็ดงอกๆแงๆจังซั่นเนาะจังซี่นะอ่ะคลิปนี้อย่าเว้าไรอย่าห่างเนาะพี่น้องนะ
แมน
สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับผมศักรินทร์
ผมยังตอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ